โอ้โห พี่เต้ครับ
ครับว่า
Who is the house ครับ
ไอ้บ้านนี้มันคือใคร
ไม่ใช่กับผมถามว่าบ้านนี้เป็นบ้านของใคร
โอ้ยนะเอ้ย
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ who is นะครับ
ครับ
เป็นของของใครตั้งประโยคคำถามว่า whose และตามด้วยว่าสิ่งสิ่งนั้นคือ whose house is this บ้านนี้เป็นของใคร
อ๋อ ครับผม
นะ นะครับนะช่วยมองไปรอบๆนะครับ
ครับ
look around มองรอบๆนะครับดูสังเกตดู
ครับผมครับ ครับ
ผมว่าอันนี้มันเกิน house ไปเยอะเลยครับ มันเข้าข่ายเป็น
โอ้
mansion เลยนะ
เฮ้ย ที่นี่เขาเปิดให้เช่าด้วยเหรอครับ
คือทำไมถึงน้าถามเรื่องเช่าไม่เช่าครับ
อ้าวก็แหมพี่เต้อย่ามาถามก็แหมทำเป็นไขสือนะครับแมนชั่นก็เห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือเนี่ยเป็นห้อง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 เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะ
เอา อ๋อน้าเข้าใจแล้วไอ้ที่น้าไปเปิดให้เด็กน้าอยู่อะนะอันนั้นไม่
ครับ แหม นะครับผมเนี่ยนะครับไม่ได้เปิดให้ใครอยู่เห็นเฉยๆ
อ๋อ สิ่งนั้นน่าจะเรียกว่า apartment หรือว่าเป็น flat มากกว่านะครับ เพราะ mansion จริงๆแล้วต้องเป็นคฤหาสน์
อ๋อจริงเหรอครับโอ้ยนะครับถ้าอพาร์ตเมนต์อาจจะเป็นห้องเช่าอเมริกาแฟลตห้องเช่าอังกฤษหน่อยนะครับแต่ถ้าคอนโดมิเนียมก็ต้องซื้อเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ
จริง ครับแต่ที่แน่ๆตรงนี้นะรู้เปล่าว่าเคยเป็นที่พักของนักบวชนะเฮ้ย
อ๋อที่นี่เนี่ยนะครับเคยเป็น abbey เหรอฮะ
ถูก
โอ้ยถ้าที่นี่เคยเป็น abbey ทั้งนั้นผมรู้แล้วครับว่าอยู่ในภาพยนตร์อะไร
ว่ามา
เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Downton Abbey
Downton Abbey
Abbey แห่งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองนะครับ
ใจกลางเมืองอีกคำ
มันไม่ได้อยู่ downtown นะครับอันนี้แถวบ้านเรียกว่า up country คือต่างจังหวัดหรืออาจจะเป็น uptown คือนอกเมืองหน่อยนะวะ
นะครับนะฟังให้ดีนะครับ
ครับ
ชื่อเรื่องของเราคือ Downton Abbey ครับ ไม่ใช่ Downtown ที่เขาเรียกกันว่า CBD เนี่ย Central Business District
อ๋อ
เขตศูนย์กลางทางการค้า มัน Downton Downton มันไม่ใช่ Downtown
ได้เลยครับ อ๋อชื่อโอ้หลายคนก็เข้าใจผิดเล่น Downtown Abbey กันเยอะมากเลย
งงในงงเลย
นะครับ
โดยคนที่เป็นหลานสาวเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องครอบครองทั้งหมดนี้แล้วมันจะไหวฉันจะเอาอยู่เหรอ คุณย่าหรือคุณยายนะครับ ปลอบใจหรือปลอบประโลมหรือให้ข้อคิดไปว่า
Our ancestors lived different lives from us, and our descendants will live differently again. You'll take over from where I left off.
Our ancestors lived different lives from us, and our descendants will live differently again. You will take over from where I left off. Ancestors คือบรรพบุรุษเนี่ยนะครับ lived different lives from us โอ้นะครับชอบสองคำนี้มากนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เห็นคำว่า live อันแรกนะครับ
ครับ
live ใส่ d ไปด้วยเป็นอดีตคือ live สระอีเนี่ยแปลว่าอยู่พักอาศัยในสถานที่แห่งหนึ่งมายาวนาน
เข้าใจแล้วครับ
นะครับ lives ใส่ s นะครับแปลว่าชีวิตมากกว่าหนึ่งชีวิตเป็นพหุพจน์ของ life แต่ถ้าเป็น live ที่นะฮะอาจจะเห็นกันตามมุมจอโทรทัศน์หรือว่าพวกสตรีมมิ่งก็คือถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับส่วนบรรพบุรุษของเรานั้นเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตที่แตกต่างจากพวกเรา
อ๋อ
และต่อไปนะครับ and our descendants will live differently again our descendants ก็คืออะไรครับพี่เดชทายาท
ผู้รับ ทายาทผู้ที่จะมารับช่วงต่อ
ทายาทที่จะมารับมรดกหรือรับช่วงต่อจากเราเนี่ยนะครับมาจากคำว่า
ครับ
descend ที่แปลว่าลงไปต่อนั่นเองนะครับ
ครับผม
will live differently again ก็คือในอดีตนั้นบรรพบุรุษของเราก็ใช้ชีวิตนั้นที่แตกต่างจากพวกเรา ในอนาคตพวกทายาทที่จะมารับช่วงต่อจากพวกเราก็จะใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเราไปอีกนั่นเองครับ You will take over นะครับ take over ก็คือคุณนั้นก็จะมายึดหรือจะมารับช่วงต่อ from where I left off ก็แปลว่าอะไรจากจุดที่ฉันนั้นก็จบนั่นเอง
คือย่าจะลาตายแล้วเหรอหรือไง
ก็คือยังแต่ก็คือใกล้แล้วใช่ไหมครับดังนั้นก็บอกว่าก็เดี๋ยวเธอนะก็จะต้องมารับช่วงต่อจากจุดที่ฉันนั้นก็จะทิ้งไว้หรือจุดที่ฉันจะจบตรงนี้
อ๋อโอเคโอเค
และอย่าลืมครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงเย็นๆแบบนี้มาติดตามภาษาอังกฤษมันๆกับพี่เต้กับผมในรายการ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับ
Teddy, hello.
อะไรอีกอะ
Teddy, how about supper? Supper? Would you like some supper?
Supper แล้วนะ
Supper ตีนไก่อะค่ะ
ขอสองถ้วยครับ
แต่บ้าแล้วครับมัน super supper ก็เป็นอีกหนึ่งคำของดินเนอร์อาหารเย็นเนี่ยนะครับหรือ supper แปลว่าอาหารมื้อดึกก็ได้
อ๋อ
ที่อังกฤษเขาจะชอบใช้คำนี้กันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมี afternoon tea ก็คือดื่มน้ำชาตอนกลางวัน
อ๋อน้าจะเล่นสำเนียงอังกฤษเอาได้แต่หนาวขนาดนี้ Oh, maybe something warm would be good. It's bloody cold.
เฮ้ย เลือดเย็นที่ไหน bloody cold
ไม่ใช่ครับนะ bloody เนี่ยคืออะไรที่แบบมาใส่หน้าคนอังกฤษชอบพูดคือแบบว่าแบบสุดๆอ่ะ
โคตรโคตรใช่ไหมครับ bloody cold ก็จะแปลว่าหนาวฝุดๆ
เออ
หนาวโคตรโคตรนั่นเองนะครับผม
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com.